สวัสดีมีความสุขจ้ะพี่น้องเช้านี้สิพาพ่อใหญ่ไปวัดสายตาจ้ะไปตัดแว่น เพิ่นมองบ่เห็นแต่ว่ามีข้อแม้กันว่าข่อยสิถ่ายคลิปเจ้าเด้อมื้อนี้คันเจ้าบ่ออกกล้องข่อยสิบ่พาเจ้าไป <laughs> เราก็เลยต้องออกกล้องนำข่อยพ่อใหญ่เราอายพี่น้องเราบ่อยากออกกล้อง แล้วว่าเราเฒ่าแล้ว เราบ่อยากเห็นให้คนเห็นสภาพเราตอนเราเฒ่า นั่งท่ารถอยู่พี่น้องรถมาแล้วจ้า พุ่นน่ะเบิ่งผัวข่อยเท่บ่สะพายกระเป๋าปานวัยรุ่นพุ่นเดะเลาอะ <laughs> วัดสายตาแล้วก็สิเมือแล้วล่ะครับมีพี่น้องถามมาว่าเจนนี่ก้อยขมให้ยายเบิ่งแหน่ว่าซั่นเออเดี๋ยวข่อยก็สิก้อยข่อยก็คิดอยากกินคือกันมื้อนี้พี่น้อง ไปหาซื้อเนื้อก่อน มื้อนี้คนก็หลายอยู่ในทาวน์พี่น้อง อากาศก็ครึมๆ ฮอดบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวขอแช่ผักล้างผักไว้จะกินกับลาบก่อนพี่น้องแช่น้ำเกลือไว้จักหน่อยหนึ่งก่อน จากนั้นเราก็มาหั่นหอมเลยค่ะใบบักกงบักกูดหอมเตรียมไว้แล้วก็สับเนื้อ ข่อยก็สิสับไปนำเป๊กไปนำจ้ะพี่น้องสร้างบรรยากาศ ให้มันคือจั่งว่าซอยจุคาโคง จะใส่เนื้อในห้างจ้ะแบบเขาเฮ็ดเป็นแพ็คมามันจั่งบ่มีกลิ่นจ้ะ สับไปนำเป๊กไปนำจ้ะข่อยก็วินมองพุ่นล่ะกว่าลาบสิแล้ว <laughs> แล้วก็ใส่เครื่องในก็บ่มีหยังดอกจ้ะมีแต่ ดอกจอกมื้อนี้ เป๊กที่สองแล้วเป๊กที่สามแล้วพี่น้อง ลาบข่อยสิบ่ใส่น้ำปลาแดกแล้วก็บักนาวเด้อจ้ะข่อยสิใส่แต่เกลือกับน้ำปลา เน้นเกลือกับน้ำปลาแล้วก็ดีขมนะคะเพราะว่าดีขมกับบักนาวมันบ่เข้ากันจ้ะแล้วแต่คนสิใส่เด้อแต่ว่าสูตรข่อยบ่ใส่จ้ะผู้ใดอยากใส่ก็ใส่โลดจากนั้นก็ใส่ข้าวคั่วบักพริกต้นหอมก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องใส่น้ำปลาชูรสเกลือแค่นั้นล่ะจ้ะไปแล้วเด้อจ้ะพี่น้องง่ายง่ายไหมนี่ <laughs> ไปแล้วจ้ะข่อยวินข่อยเมาบาย.